ภาคตัดกรวยนะคะ คือสมการเส้นโค้งที่เกิดจากรอยตัดของระนาบกับกรวยสองอัน ที่วางเอายอดกรวยชนกันดังรูปมีลักษณะจากรอยตัดสี่ลักษณะค่ะหนึ่งคือวงกลมค่ะ ถ้าตัดตรงๆแบบนี้คือวงกลมจะได้รูปวงกลมขึ้นมาค่ะสองนะคะ วงรีเราจะตัดเฉือนๆแบบนี้เราเกิดรูปขึ้นมาเป็นวงรีค่ะ ต่อไปคือพาราโบลาแล้วก็ไฮเพอร์โบลาค่ะ
พื้นฐานของภาคตัดกรวยนะครับมีสองส่วนคือหนึ่งเลขาคณิตสองเส้นตรงนะครับ ถ้าเราอยากเก่งเรื่องภาคตัดตัดกรวยนะครับเราต้องหัดจำสูตรและวาดรูปนะครับ สูตรของ เลขาคณิตโดยเราจะเริ่มจากเลขาคณิตนะครับเลขาคณิตจะมีสี่สูตรหลักครับสูตรแรกคือหนึ่งจุดจุดหนึ่งจุดนะครับถ้าเราพูดถึงจุดหนึ่งจุดเราจะต้องนึกถึงพิกัดนะครับถ้าเราพูดถึงพิกัดเราจะต้องนึกถึงคู่อันดับคือ x กับ y นะครับ โดยพิกัดเหล่านี้จะแสดงออกมาในรูปแบบของกราฟนะครับ กราฟพวกนี้แต่ละช่องเราเรียกว่าจตุภาคนะครับ โดยจะแบ่งเป็นจตุภาคที่หนึ่งจตุภาคที่สองและจตุภาคที่สามและพร้อมกับสี่นะครับ จตุภาคทั้งสี่อันนี้จะแตกต่างกันตรงเครื่องหมายนะครับโดยที่จตุภาคที่หนึ่งนะครับจะบวกเป็นบวกกับบวกจตุภาคที่สองจะเป็นลบบวกจตุภาคที่สามจะเป็นลบลบ จตุภาคที่สี่คือบวกลบโดยมีจุดกึ่งกลางกึ่งกลางตรงนี้นะครับ เป็นศูนย์กับศูนย์นะครับโดยแกนแกน x จะอยู่ในแนวนอนส่วนแกน y จะอยู่ในแนวตั้งนะครับ ต่อมาเราจะหาจุดสองจุดนะครับการหาจุดสองจุดนะครับเราต้องหา เรื่องเราจะต้องหาเกี่ยวกับระยะห่างความชันและจุดกึ่งกลางนะครับเราจะเริ่มต้นด้วยการหาระยะห่างนะครับ เราจะแทน จุดแรกให้เป็นหนึ่งกับสองจุดที่สองให้เป็นห้ากับแปดนะครับ โดยที่เราจะแทนสูตร จุด สูตรของระยะห่างคือ สูตรของการหาระยะห่างนะครับคือเดลต้า x กำลังสองบวกเดลต้า y กำลังสองนะครับ คือเดลต้านี่ครับคือให้นำมาลบกันแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับเพราะยกกำลังสองยังไงก็ได้บวกเหมือนเดิมนะครับก็เลยแทนอันนี้ไปนะครับโดยเราจะเริ่มเข้าสูตรนะครับ เราให้นำ เลข ตัวหน้านะครับ มา ลบกันนะครับ เอามาพร้อมกับเลขตัวหลังเลยก็ได้ จะเป็น ก็จะได้อย่างนี้นะครับเป็นอันนี้คือแกน x ส่วนนี้คือแกน y นะครับ เราก็จะได้ สี่กำลังสอง บวกด้วย หกกำลังสองคือเท่ากับสิบหกเอาไปยกกำลังสองได้สิบหกส่วนหกยกกำลังสองได้สามสิบหกนะครับแล้วก็เอามาบวกกัน ก็จะเท่ากับ รูทห้าสิบสองนะครับซึ่งเรามา รูทห้าสิบสองนะครับแล้วแต่จะถอดรูทจะถอดรูทหรือไม่ถอดก็ได้นะครับ ถ้าความชันเป็น บอกถ้าความชันเอียงขึ้นนะครับคือเส้นจะเป็นอย่างนี้นะครับ เอียงจากซ้ายไปขวานะครับ ความชันนั้นจะเป็นบวกถ้าเอียงลงนะครับ ความชันนั้นจะเป็นลบถ้าความชันนั้นอยู่ในแนวนอน จะจะมีค่าเท่ากับศูนย์ถ้าอยู่ในแนวตั้งจะเป็น infinity นะครับ คือหาค่าไม่มีสิ้นสุดนะครับ เรื่องที่สองนะครับความชันของจุดสองจุดนะครับสูตรของการหาความชันคือเดลต้า y ส่วนเดลต้า x โดยเราจะแทนจุดที่หนึ่งคือห้า ห้าและแปดจุดที่สองคือหนึ่งและสองนะครับ เราจะเข้าสูตรเลยนะครับ ตัวที่หนึ่ง เดลต้า y ส่วนเดลต้า x ถ้าเอาตัวหน้าขึ้นนะครับห้า ขึ้นจะต้องขึ้นทั้ง x และ y นะครับคือถ้าเอาห้าขึ้น y ก็ต้องเป็นแปดขึ้นนะครับก็จะได้เป็น เท่ากับแปด กับแปด ลบสองส่วนด้วยห้าลบหนึ่งอันนี้ก็จะเท่ากับ หก ห้าลบหนึ่งเท่ากับสี่นะครับ หกส่วนสี่เราตัดกันได้คือเท่ากับ สามส่วนสองนะครับความชันนั้นใช้จะใช้ m เป็นตัวย่อนะครับเราก็ใส่ m เท่ากับ สามส่วนสองนะครับ เรื่องที่สามของจุดสองจุดนะครับคือหาจุดกึ่งกลางครับสูตรของจุดกึ่งกลางมี คือสองจุดบวกกันแล้วหารด้วยสองนะครับเราจะเริ่มทำให้ดูเลยนะครับ ก็จะ ได้เท่ากับ ห้าบวกหนึ่ง หารด้วยสองนะครับเราอย่าเพิ่งเอาไปรวมกันหมดนะครับเราต้องแยก x กับ y ออกจากกันนะครับแล้วก็แปด บวกสองหารด้วยสองนะครับ ก็จะได้หกส่วน สองและสิบส่วนสองนะครับ โดยหารกันได้ก็เท่ากับสามส่วนห้านะครับนี่คือจุดกึ่งกลางของสองจุดนี้ครับ จุดสามจุดนะครับจะเกิดรูปสามเหลี่ยมนะครับรูปสามเหลี่ยมในนี้จะ เราสามารถหาความยาวรอบรูปได้นะครับแต่เราไม่เอานะครับ เราจะหา จุดมัธยฐานและจุดตัดเส้นมัธยฐานนะครับ โดย การหาจุดมัธยฐานนะครับสูตรคือเอาสองจุดมา เอาจุดสามจุดบวกกันแล้วหารสามนะครับ วิธีแรกเลยนะครับคือเราต้องหาเส้นมัธยฐานก่อนนะครับคือเส้นมัธยฐานนี่เราต้องลากจากจุดยอดไปแบ่งครึ่งตรงข้างนะครับก็คือ นี่มันก็ได้อันนี้เรียกว่าเส้นมัธยฐานนะครับคือเราต้องหาจุดตรงนี้นะครับ ทั้งหมดนี้มีอยู่สาม จุดยอดนะครับคือคือเราต้องหาทั้งสามเส้นนะครับแล้วเราจะได้จุด ที่เรียกว่าจุดมัธยฐานนะครับ จุด อันนี้เรา ข้ามเลยนะครับคือเราแค่ต้องการหาจุดมัธยฐานนะครับคือ จะได้เท่ากับ หนึ่งเอาตัวหน้ามาบวกกันแล้วหารด้วยสามนะครับคือเอาหนึ่งบวก ห้าบวกสองหารด้วยสาม แล้วก็หา x หา y นะครับคือสองบวกสี่ บวกเจ็ดแล้วหารด้วยสามนะครับก็จะได้เป็นเท่ากับ แปดส่วนสามแล้วก็สิบสามส่วนสามนะครับถ้าตัดได้ก็ตัดนะครับ
เบสมากูต่อ
จุด n จุดสูตรที่สี่นะครับจุด n จุดนะครับโดยจะใช้กับ พวกที่มีจุดสี่จุดขึ้นไปนะครับคือ เราเราจะมีสูตรการหาพื้นที่คือเศษหนึ่งส่วนสองส่วนข้างบนนี้จะเป็น y y กับ x กับ y แบ่งกันนะครับ อธิบายไม่ค่อยถูกครับ มาดูวิธีทำกันเลยนะครับคือเราจะหาพื้นที่โดยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ติดแอปพลิจูดทั้ง x และ y นะครับโดยข้างบนนี้เราจะแทนเป็นค่าของ x นะครับส่วนข้างล่างนี้จะแทนเป็นค่าของ y นะครับโดยการเราจะเป็นการคูณไขว้นะครับคือ เราจะได้หนึ่งคูณสี่ สองคูณเจ็ด ห้าคูณลบหนึ่ง แปดคูณหนึ่งนะครับก็จะได้เท่ากับ สี่ ลบ แล้วก็สิบสี่ ลบห้า แปด
วงกลมนะคะบทนิยามของวงกลมคือเซตของจุดบนระนาบซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่จุดหนึ่งบนระนาบเป็นระยะเท่ากันนะคะจุดคงที่เรียกว่าจุดศูนย์กลางของวงกลมค่ะ ระยะทางที่เท่ากันเรียกว่าความยาวของรัศมีค่ะดังรูปนี้นะคะ จุดตรงนี้คือจุดศูนย์กลางค่ะ ต่อมาคือรัศมีค่ะ รัศมีถ้าเรารัศมีทุกอันมีค่าเท่ากันตลอดค่ะ วงกลมที่มีจุดศูนย์กลางที่จุดศูนย์ศูนย์นะคะ คือรูปนี้ค่ะ ให้ พี เอ็กซ์ เป็นจุดใดๆบนวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางที่จุดศูนย์ศูนย์นะคะ รัศมี R หน่วยค่ะ จากบทนิยามนะคะ พี ซี เท่ากับ R เราก็จะได้รากที่สองของ x ลบศูนย์ทั้งหมดกำลังสองบวก y ลบศูนย์ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ r ค่ะ ยกกำลังสองทั้ง สองข้างค่ะ ก็ได้ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองค่ะ ความสัมพันธ์ ซึ่งมีกราฟเป็นวงกลมที่มีจุดกึ่งกลางคือศูนย์ ศูนย์รัศมีคือ r หน่วยค่ะ ได้ออกมาเป็นคือ x y กับ r คูณ r โดยที่ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ r ค่ะ หมายเหตุนะคะ ถ้า กราฟของ r กำลังสองมากกว่าศูนย์จะเป็นวงกลมค่ะ แต่ถ้า เอ้ย ถ้า r กำลังสองเท่ากับศูนย์เป็นวงกลมค่ะ แต่ถ้า r กำลังสองน้อยกว่าศูนย์จะไม่เป็นวงกลมค่ะ
วงรีคือโค้งรูปไข่ที่เสมือนการยืดวงกลมให้ยาวออกไปตามเส้นผ่านศูนย์กลาง หมวดนิยามของวงรีนะคะคือเซตของจุดทั้งหมดในระนาบซึ่งผลบวกของระยะทางจากจุดใดๆไปยังจุด เอฟ หนึ่ง และ เอฟ สอง ที่ตรึงอยู่จะมีค่าคงตัว ในการหาสมการของวงรีนะคะ เรานิยมให้ค่าคงตัวดังกล่าวเท่ากับ a กำลังสอง a กำลังสองเนี่ยก็คือผลบวกของระยะทางจาก จุดบนวงรีไปยังจุดที่อยู่คงที่สองจุดค่ะ มันจะมีค่าเท่ากับ สอง เอ วงรีที่มีจุดกำเนิดคู่อันดับ ศูนย์ ศูนย์ และแกนเอกอยู่บนแถบพิกัดนะคะ สมการรูปแบบมาตรฐานคือ a กำลังสองส่วนด้วย a กำลังสองบวกด้วย y กำลังสองส่วนด้วย b กำลังสองเท่ากับหนึ่งหรือ a มากกว่า b มากกว่าศูนย์ค่ะ จุดย่อยนะคะคือคู่อันดับลบ a ศูนย์ และ คู่อันดับ a ศูนย์ แกนเอกนะคะ อยู่บนแกน x มีความยาว สอง เอ หน่วย แกนโท อยู่บนแกน y มีความยาว สอง บี หน่วย โฟกัสนะคะ คือคู่อันดับลบ c ศูนย์ และคู่อันดับ c ศูนย์ มีค่าเท่ากับ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองลบ b กำลังสองค่ะ
ค่ะ พาราโบลานะคะ พาราโบลาคือเซตของจุดทั้งหมดในระนาบซึ่งห่างจากจุด F ที่ตรึงอยู่กับที่จุดหนึ่งและเส้นตรง L ที่ตรึงอยู่กับที่เส้นหนึ่งกับระยะทางเท่ากัน และเส้นตรงที่ ตรึงอยู่กับที่นี้เรียกว่าเส้นบังคับหรือ directrix นะคะ ค่ะ พาราโบลานะคะ กราฟสมการในรูปแบบ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์จะเป็นเส้นโค้งที่เรียกว่าพาราโบลา แต่อาจจะเป็นเส้นโค้งหงายหรือคว่ำขึ้นอยู่กับค่าของ a นะคะ ค่ะ เรามาดูกราฟกันเลยนะคะ ถ้า กราฟ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวกบวก c เมื่อ a มากกว่าศูนย์กราฟเส้นนะคะ มันก็จะหงายค่ะ แกน แกนก็จะอยู่ตรงกลางเรียกว่าจุดยอดนะคะ ค่ะ และถ้ากราฟ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ a น้อยกว่าศูนย์ เส้นโค้งนะคะก็จะคว่ำแกนของมันก็จะอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมค่ะ แล้วตรงนี้ของมันก็จะเรียกว่าจุดยอดค่ะ ตรงนี้นะคะจะเรียกว่าจุดยอดค่ะ
ค่ะ สมการ x ลบ h นะคะกำลังสองเท่ากับ สี่ p y ลบ k นะคะ p กับ h กับ k นะคะ หมายถึงจุดศูนย์กลางค่ะ อันนี้จะเป็น p มากกว่าศูนย์นะคะ ก็จะเขียนเป็น พาราโบลาได้แบบนี้นะคะ ก็จะได้พาราโบลาหงายค่ะ อันนี้คือจุดโฟกัสนะคะ ก็คือ f h k บวก p นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นจุดศูนย์กลางนะคะ ก็คือ h k ค่ะ สมการนี้นะคะเราก็จะเขียนได้เป็น y เท่ากับ k ลบ p ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น เอ่อ p น้อยกว่าศูนย์นะคะ ก็จะได้เขียนเป็นพาราโบลาคว่ำค่ะ ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นจุดศูนย์กลางนะคะ ก็คือ h กับ k ค่ะ เขียนแทนนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นจุดโฟกัสค่ะ ก็คือ f นะคะ คูณด้วย h ค่ะ แล้วก็ k บวก p นะคะ ค่ะ สมการก็จะได้ y เท่ากับ k ลบ p เหมือนเดิมค่ะ
ตัวอย่างไฮเพอร์โบลานะคะ สมการ x ลบ h กำลังสองบวกส่วน a กำลังสองบวกด้วย y ลบ k กำลังสองส่วนด้วย b กำลังสองเท่ากับหนึ่ง แกนเอกจะอยู่ในแนวตั้งนะคะ จุดศูนย์กลางก็คือ h h และ k คือจุดศูนย์กลาง จุดยอดก็คือจะเป็นจุดนี้กับจุดนี้ก็คือ h k h k ลบ a แล้วก็จะเป็น h k บวก a ค่ะ จุดโฟกัสนะคะก็คือ h และ k ลบ c h และ k บวก c จะหรือจะเป็น c กำลังสองบวก a กำลังเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองค่ะ แกนตามขวางยาว สอง เอ สอง เอ หน่วย แกนสังยุตยาว สอง บี หน่วย สมการเส้นกำกับคือ y ลบ k เท่ากับบวกลบ a กับ a a ส่วน b ลบด้วย x ลบ h
ไฮเพอร์โบลานะคะ มีบทนิยามว่าไฮเพอร์โบลาคือเซตของจุดทั้งหมดในระนา ซึ่งผลต่างของระยะห่างจากจุดใดๆไปยังจุดโฟกัสหนึ่งและจุดโฟกัสสองที่ตรึงอยู่กับที่มีค่าคงตัวนะคะ โดยค่าคงตัวน้อยกว่าระยะห่างระหว่างจุดคงที่ตรึงอยู่กับที่ทั้งสอง จุดโฟกัสหนึ่งและจุดโฟกัสสองนะคะ ดังกล่าวเรียกว่าโฟกัสของไฮเพอร์โบลา ไฮเพอร์โบลาที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดกำเนิดและแกนตามขวางอยู่บนแกนพิกัดนะคะ สมการรูปแบบมาตรฐาน สมการสองตัวนี้นะคะ เป็นสมการที่ใช้ในการคิดหาจุดโฟกัสของไฮเพอร์โบลาที่นิยมใช้ค่ะ ส่วนจุดยอดนะคะ ก็จะใช้ วงเล็บลบ a กับศูนย์กับ a กับศูนย์ก็คือเวลาเราเขียนกราฟฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น a ก็คือ a ไม่ติดลบ ตรงนี้จะเป็นศูนย์ ที่เราหาแกนนะคะ ตรงนี้เรียกว่าจุดยอดค่ะ เส้นกำกับนะคะ คือเส้นตรงที่ไฮเพอร์โบลาเข้าใกล้มากขึ้นเมื่อแกน x และแกน y นะคะ มีค่ามากขึ้น ในการหาเส้นกำกับนะคะของไฮเพอร์โบลาก็ต้องใช้สูตรนี้นะคะ เพราะว่าเหมือนกันเวลาเราหาแกน x แกน y แล้วก็จะต้องแก้สมการเพื่อหา y ก็คือค่า b ค่า a หารกันเป็นบวกเป็นลบค่ะ แล้วคูณกับ x เราจะได้ y